ไม่รู้จะเห็นไหมนะค่อนข้างเห็นนะ อันนี้เลยครับผมเพาะสามวันครับงอกมาแล้วนะ เห็นไหมฮะเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ นี่ถ้าใช้ดินแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนโรยบางๆนะครับห้ามโรยหนานะครับห้ามโรยแน่นนะ แสงแดดแล้วก็ความชื้นนะครับบวกกันนะครับมันจะทำให้ต้นของเราเนี่ยโตไว
ตอนนี้ทุกท่านสามารถสมัครสมาชิกเป็นแฟนตัวยงกับช่องเราได้แล้วนะครับเพียงแค่ทุกท่านกดสมัครสมาชิกและกดสมัครตรงนี้นะครับทุกท่านจะได้รับป้ายแฟนตัวยงของช่องเราและข้อมูลเชิงลึกของต้นกระท่อมและสิทธิพิเศษอีกมากมายเพียงแค่เดือนละแปดสิบบาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกด้วยกันนะครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้นะฮะผมจะมาเพาะเมล็ดกระท่อมให้ทุกท่านดูนะครับเป็นแนวทางกับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้สอนเพาะไปนะครับผมเพาะ แปดเก้า วันนะครับผมกว่าจะเริ่มงอกมาเป็นต้นนะครับแต่ว่าผมได้มีอีกถาดหนึ่งนะครับที่ไว้ข้างนอกให้โดนแสงแดดนะครับมันงอกตั้งแต่ สามสี่ วันแรกเลยนะครับเนี่ยแล้วทีนี้ผมจะเอามาใช้วิธีนี้นะครับเพื่อให้มันได้งอกไวนะครับแล้วก็โตเร็วด้วยนะครับก็คือมันต้องมีแสงแดดแล้วก็ความชื้นนะครับบวกกันนะครับมันจะทำให้ต้นของเราเนี่ยโตไวความชื้นห้ามขาดความร้อนต้องมีนะครับมันถึงจะโตไว นะสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็ตอนนี้ผมจะทำแบบระบบเปิดนะครับแต่ถ้าทำระบบปิดก็ง่ายครับผมที่ต้องเตรียมมีเมล็ดพันธุ์นะครับผมอันนี้เมล็ดพันธุ์เหรียญทองนะครับมีเฉพาะเกสรเลยนะครับเกสรล้วนๆนะครับอีกหนึ่งถุงนะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ก้านแดงหางกั้งนะครับผม นี่ค่อนข้างเหมือนกันนะครับเหมือนกันมากครับผมสองถุงถ้าเกิดไม่แยกเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับดินนะครับอันนี้ดินผมใช้เป็นดินพิษมอสนะครับ เพื่อให้มันแยกง่ายนะครับเดี๋ยวผมโรยเนี่ยผมจะโรยค่อนข้างแน่นนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ผมมีน้อยนะครับ ผมจะเพาะแค่ห้าถาดนี้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาไปให้เพื่อนๆดูวิธีที่เพาะทดลองแล้วได้ผลจริงนะครับมันงอกไวนะครับ ดินทั้งหมดผมได้เตรียมมาห้าหกถุงนะครับผมอันนี้ถุงละหนึ่งกิโลนะครับ เพื่อนๆจะหาสั่งได้ทาง Facebook หรือว่า Lazada นะครับผมน้ำนะครับก็คือน้ำนะครับอันนี้น้ำเดี๋ยวเราจะทำความชื้นนะครับผมใส่ถังมาเลยแล้วก็อันที่สี่นะครับผม กาฉีดน้ำนะครับอันนี้ไว้สำหรับพ่นฉีดนะครับ อ่าเรียบร้อยครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ตอนแรกก็คือรู้กันอยู่แล้วนะครับผม ก็ต้องแกะถุงดินเอาดินใส่กันก่อนนะฮะ ใส่ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเพาะเหรียญทองก่อนนะฮะ ใส่ดินไปเลยครับ แล้วแต่เรานะครับเราจะใส่มากใส่น้อยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใส่เยอะนะครับ ใส่แค่พอมันกบๆอันนี้ได้แล้ว พิษมดเนี่ยค่อนข้างเป็นก้อนนิดนึง ดูดินนะ ปิดมอสมันมีปุ๋ยสำหรับต้นกล้าอยู่แล้วนะครับผม มันปุ๋ยน้อยนะครับ มันซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผมจะใส่ดินค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าใส่บางๆนะครับ อย่ามันบางๆครับผม เราไม่จำเป็นต้องใส่หนาก็ได้นะครับ ดินในเนี้ย เพราะว่ายังไงเราก็แยกตอนที่รากมันยังไม่เดินเยอะอยู่เลยครับ ตอนที่มันยังเล็ก อ่า ประมาณนี้ครับผม ทำการใส่ดินให้ครบทุกถาดเลยนะฮะ ก็ได้เพาะพร้อมกันนะครับ ใส่ดินลงไปเลยครับ อ่า ค่อนข้างง่ายนะครับผม เพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ย ง่ายแบบง่ายมากครับ เราแค่ทำตามไม่ถูกวิธีแล้วก็ถูกหลักสูตรของมันเองครับ แค่นั้นนะ ขั้นตอนเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพาะเมล็ดก็เหมือนกัน แต่แค่อยู่ที่ว่าการดูแลของเราเหมือนกันนะ วิธีการทำนะ คือมันต้องมีความชื้นนะครับ ง่ายๆ เพราะเมล็ดพันธุ์เนี่ยต้องมีความชื้นครับ อ่า ดินนิดเดียวเห็นไหมครับ ประมาณหนึ่งข้อนิ้วนะครับ ความหนาของชั้นดินของผมนะ ผมจะใส่แค่นี้พอครับ ถ้าเราดูไหนที่มันค่อนข้างบางนะครับ เราก็ใส่ดินเพิ่มไปได้เลยครับ เดี๋ยวรอดูตอนใส่น้ำนะครับ ว่ามันยุบเยอะไหม ถ้าเกิดว่ามันมันยุบไม่เยอะเราก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดมันยุบเยอะเราก็ใส่ดินเพิ่มไปให้มันหน่อยนะส่วนใหญ่เพาะเมล็ดเนี่ยดินเรายังไม่ต้องใช้เยอะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอันที่ผมเพาะไว้ก่อนแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวใส่ดินให้ครบห้าถาดก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ดินครบแล้วนะครับห้าถาดนะครับ ถ้าใครไม่มีดินพิษมอสนะครับ ใช้หน้าดินธรรมดาทั่วไปก็ได้นะครับ แล้วก็มาทำวิธีเดียวกันก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างคลิปที่แล้วผมก็ใช้หน้าดินธรรมดาทั่วไปนะครับ ดินแดงบ้างดินดำบ้างนะครับ แต่คือครั้งนี้ที่ผมมาใช้พิษมอสเพราะว่าเดี๋ยวผมจะโรยแน่นเลยครับ มันพื้นที่ผมมีน้อยก็เลยจะโรยแน่นๆหน่อยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการใส่น้ำครับผม ใส่น้ำเพื่อทำความชื้นให้มันครับผม ใส่ไปเลยครับ ใส่ให้มันพอดีนะครับ ผมจะทำแบบนี้นะ นี่ มันจะค่อนข้างติดง่ายนะ อ่า นี่ใส่น้ำประมาณนี้นะครับผม ใส่น้ำแล้วมันพอสับๆพอดีนะ นี่เห็นไหม ประมาณนี้นะ ถ้าใครจะไม่ใส่น้ำแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นฉีดพ่นแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมไม่มีความชื้นนะครับ แบบนี้ก็ค่อนข้างโตไวนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมทำในฐานดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ไปเล่นฉีดพ่นแบบนี้เลยฮะ แล้วเราก็ฉีดให้ครบครับ ระบบเปิดนะครับ เราต้องรดน้ำฉีดน้ำให้เขาทุกวันนะฮะ ต้นกล้านะครับ อย่าลืมว่ามันต้องการความชื้นและความร้อนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมทำการฉีดให้หมดก่อนนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการฉีดพ่นน้ำทุกถาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างแบบชื้นเปียกเลยนะครับ ทุกถาดนะ ให้ทุกคนทำแบบนี้นะครับผมความชื้นนะฮะมันจะอยู่ได้นานนะครับ ขอแบบชื้นๆเลยนะฮะ อันนี้ แบบแฉะๆเลยนะครับแฉะๆเลยก็ได้นะครับหรือว่าเอาจะชื้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ยังไงเราก็รดน้ำทุกวันอยู่แล้วนะครับถ้าแฉะแบบนี้นะครับเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับแต่ถ้าชื้นๆแบบนี้เราต้องรดน้ำทุกวันนะครับ นี่เหมือนกันทุกถาดนะฮะ ทีนี้ถึงขั้นตอนการโรยเมล็ดนะครับผมใครที่ใช้ดินปกติทั่วไปที่ไม่ใช่พิกมอสนะครับผมแนะนำให้โรยบางๆนะครับจะแยกง่ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันที่เป็นดินธรรมดานะครับ แล้วมันขึ้นแน่นมากครับแต่นี้นะครับผมใช้พิกมอสนะครับเมล็ดของผมเนี่ยค่อนข้างเยอะฮะ เดี๋ยวผมจะโรยแบบแน่นๆเลยนะฮะทุกคนลองสังเกตดูนะครับเมล็ดของผมเนี่ยมีเฉพาะเกสรนะครับผมไม่มีเปลือกดำๆเลยนะครับผมไม่มีจะปนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนขอแบ่งปันนะครับผมก็พร้อมแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ อ่าทีนี้มาโรยเมล็ดกันครับ นี่นะเหรียญทองนะครับ ถาดสีเขียวนะครับเราจะโรยเป็นเหรียญทองนะครับวิธีการโรยนะครับให้เพื่อนๆโรยแบบนี้นะ ไม่รู้เห็นกันไหมนะ เพื่อนๆโรยบางๆนะครับอย่าตามผมนะฮะ เห็นชัดไหมฮะ นี่ลองโรยไปแล้วเป็นแบบนี้นะฮะ โรยทั่วๆนะครับบางๆทั่วๆนะครับของเพื่อนๆนะครับ อันนี้ของผมค่อนข้างแน่นแล้วนะฮะเพราะว่าเวลาแยกพิษมอนเนี่ยมันสามารถถอนแล้วก็มาปลูกใหม่ได้เลยครับ ย้ำนะครับของเพื่อนๆให้โรยบางๆนะครับอีกถาดต่อไปเดี๋ยวโรยให้ดูนะครับโรยแบบเหมือนผมเลยนะฮะเดี๋ยวผมโรยให้ดูถาดต่อไปนะ ถาดนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะเพราะว่าค่อนข้างแน่นนะครับ โรยเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นเกสรนะฮะขาวๆนั่นนะครับเกสรล้วนๆนะครับ แต่เกสรละต้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะโอเค นะเดี๋ยวโรยถาดต่อไปนะครับ สีแดงนี้จะโรยเป็นเหรียญทองเหมือนกันครับ เพื่อนๆโรยตามผมนะครับ นี่ก็ค่อนข้างลงเป็นก้อนแล้วนะ ของเพื่อนๆหนึ่งถาดประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับค่อนข้างแยกง่ายนะครับ นี่ก็รู้สึกเหมือนจะแน่นอยู่นะฮะ โอเคประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาโรยหางก้างก้านแดงกันต่อครับนี่ฮะเมล็ดของเขาครับ ตามถาดนะฮะ เรามาทำการโรยกันเลยครับ จับมาทีละนิดนะฮะเพื่อนๆ โรยบางๆนะครับ เมล็ดดีนะครับ เมล็ดแบบเนี้ยเป็นเกสรล้วนๆนะครับ เราไม่ต้องไปไปกระยี่เกสรให้หลุดจากเมล็ดนะครับ แบบนี้คือมันหลุดเมล็ดมันหลุดเองนะฮะประมาณนี้ก็ได้แล้วนะฮะค่อนข้างอันตรายนิดนึงครับ อันนี้โรยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมหนึ่งถาดนะครับ ส่วนนี้เหรียญทองนะครับโรยเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมจะโปรยให้หมดทุกถาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่สามกันครับผม โอเค อ่า ตอนนี้ผมโปรยเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะผม นี่ ยังเหลืออีกนะครับ โอเค ก็ถูกขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม เราก็นะเอาน้ำเนี่ยครับฉีดพ่นไปเลย แล้วก็ทำให้เป็นแค่ละอองนะครับ ปรับหัวมันเหลือแค่ละอองนะ นี่ให้มันได้ละอองนะฮะ แล้วก็ฉีดมันไป ค่อนข้างชุ่มๆเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ งอกไวแน่นอนนะครับผมภายใน สามถึงสี่ วันนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะฮะ อย่าลืมนะครับผมเพราะเมล็ดตัวนี้นะครับ เราต้องให้มันโดนแดดนะครับผม ให้โดนแดดนิดหน่อยพอนะฮะ คือให้มันได้ความร้อนนะครับ ง่ายๆนะ ให้มันได้ความร้อนและความชื้น ทุกคนห้ามขาดสองอย่างนี้นะครับ เมล็ดมันจะงอกไวแน่นอนครับ อุณหภูมิที่กลางๆนะครับกำลังดี อันนี้ผมจะทำระบบเปิดหมดเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาตั้งบนปิดไว้เฉยๆนะครับ อย่าให้อะไรลงในแล้วก็อย่าให้แสงแดดโดนเต็มๆนะครับ ให้มันกันบ้าง คือตรงนี้นะ เห็นไหม มันโล่งๆนะครับ นี่ชายคา มันก็โล่งๆนะครับ แสงยิงตรงมาเลยครับเช้าๆอันนี้ต้นกระท่อมบังอยู่นะฮะ กลางคืนค่อนข้างสวยครับผมต้น เรามาฉีดพ่นในของเราให้เสร็จก่อนนะฮะ ความชื้นได้ที่แล้วครับเกือบหมดแล้วอย่างสุดท้าย อ่า เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเมล็ดพันธุ์ที่เพาะไว้กันครับ ที่งอกแล้วนะครับ อันนี้เพาะไว้สี่วัน นี่นะฮะ เห็นไหมไม่รู้นะฮะ อ่า เห็นชัดเลยครับ นี่นะ อันนี้ที่ทำในคลิปก่อนนะครับ อันนี้อายุประมาณ สิบกว่าวันแล้วครับผม สิบสาม สิบสี่วันแล้วนะ นี่อีกหนึ่งถาดครับ นี่ฮะ เห็นไหมไหมนะ ค่อนข้างสวยนะครับ เขียวไปหมดนะ เห็นใช่ไหมครับ ค่อนข้างเยอะนะ นี่ ถ้าใช้ดินแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนโรยบางๆนะครับ ห้ามโรยหนานะครับ ห้ามโรยแน่นนะ ไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะแยกยากครับผม ทุกคนเห็นใช่ไหมฮะ ค่อนข้างเยอะนะครับผม ติดแน่นเปี้ยครับ มีทุกอนูนะ โอเค อันนี้อีกหนึ่งกระมังครับผม ไม่รู้จะเห็นไหมนะค่อนข้างเห็นนะ อันนี้เลยครับผมเพาะสามวันครับงอกมาแล้วนะ แต่ว่าพองอกมาแล้วมันค่อนข้างที่จะช้านิดนึงเพราะว่าต้นค่อนข้างจะสูงนะอันนี้ค่อนข้างจะสูงยาว เห็นไหมฮะเยอะนะครับ อันนี้เป็นหางกั้งคันแดงนะครับ นี่จะเป็นพันเหรียญทองนะครับเห็นไหมครับใบค่อนข้างจะมันวาวเลยนะครับ เหรียญทองนะ เหรียญทองนะครับ ชุดเมล็ดพันเหรียญทองนี่คือต้นนี้นะเป็นต้นแม่เขานะครับต้นนี้นะเห็นไหมครับใบนะ มันวาวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมเอาไปใช้ตามๆได้เลยนะครับผมแล้วก็เรื่องเมล็ดพันธุ์นะครับใครที่ยังต้องการเดี๋ยวผมสามารถแบ่งปันให้ได้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ